โอเคครับ เซิร์ฟนี้นะครับ ก็มีแจกบินฟรีถาวรหรือว่าไม่ถาวรก็ไม่ทราบนะครับ เพราะแอดไม่ได้บอก บอกแค่ว่าแจกบินฟรีเท่านั้นนะครับ ใครสนใจที่จะมาบินเล่นเซิร์ฟนี้ก็อย่าลืมแวะมาได้นะครับ mcthebest.net นะครับ อ๋อ mcthebest.com ครับ ลืมไปได้ไงวะ โอเค ตอนนี้ผมก็จะพาคุณไปชม แอดมินช็อปนะ ไม่บินดีกว่า โอเค เดินเท้าเปล่า แล้วก็จะมี ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นมุมป้ายแอดมินนะครับ ถ้าจะไม่ผิด แล้วก็ตรงไม้อาคาเซียนะครับ เป็นการประกาศราชา PVP ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในแอดมินช็อปแล้วนะครับ ว้าว กว้างมากเลยใช่ไหมล่ะครับ โอ้โห แบบนี้คงหลงแย่เลยนะครับ แหม โอเคครับ เราก็ไปจุดต่อไปนะครับ ซึ่งเซิร์ฟนี้นะครับ ก็มีแอดมินอยู่คนเดียวนั่นก็คือแอดมินคิวตี้หรือว่าแอดมินคิวนั่นเองครับ อ้าว เราวาร์ปมาที่ไหน อ้าว เฮ้ย ไปคลิกอะไรไม่รู้นะครับ วาร์ปมาที่แอดมินช็อปเหมือนเดิมเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็กำลังมุ่งไปยังจุดทำ quest นะครับ ซึ่ง quest ของเซิร์ฟเวอร์เนี้ยทำยากเหมือนกันครับ แต่ก็คุ้มค่าครับ โอเค แม่ <laughs> เน็ตเน่าอะ เน็ตขีดเดียวเอง เนี่ยครับ เน็ตขีดเดียวเอง โอ้ วันนี้เป็นวันที่แย่ที่สุดเลยครับ โอ้ย แย่แย่แย่ โอเคครับ เรากำลังเข้าไปในมุมของ quest นะครับ อ๋อ มีอะไรบ้างเอ่ย มาดูกันดีกว่า